สวัสดีครับผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์ นะครับ นี่ก็ลุงทิดก็สิได้ ถ่ายให้เบิ่งนะครับทีมสร้างเพิ่นเฮ็ดกำแพงนะครับ เพิ่นเฮ็ดกำแพงเดี๋ยวนี้ก็กำลังสิตั้งเสาเนาะครับเนาะ กำลังสิตั้งเสานะครับ ไปไปเบิ่งไปเบิ่งกันครับ ว่าเพิ่นสิตั้งเสาแนวใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นต่อเพิ่นต่อจั่งใดเนาะครับต่อเสาโอ้เป็นเสาสำเร็จนะครับเสาสำเร็จ ก็สิต่อจากคาน ต่อจากคานขึ้นมาเลยนะครับ อืม โอ้เอามาขีดเนาะครับเนาะ อืม
นี่ยับยับตัวมาหน่อยหนึง
ยับตัวนี้มา
ยับได้บ่ฮะ ยับได้ยับมาหาเส้นได้บ่
โอ้ เสาเพิ่นจะ ผ่าผ่ามาขีบนะครับผ่ามาขีบแผ่น แผ่นปูนนะครับผ่ามาขีบแผ่นปูน แล้วก็สิได้เทคานแม่นบ่เทคาน
สองเก้าสอง
ก็สิเทคานอมนะครับเทคานอม
ไม่ เออได้ได้เนี่ยสองเก้าสอง
นี่ครับเอาปูน เสาปูนมาขีบนะครับเนาะ อืม กันเทคานแล้วนี่เพิ่นก็ได้สอดแผ่น ครับบ่โดนนะครับบ่โดน เพราะว่า เอาเสาขึ้นก็อยู่ประมาณจักสองเมตร สองเมตรกว่านะครับประมาณสองเมตรกว่า
ใส่หลวดเนี่ย
นี่ครับ อืม เพิ่นได้เฮ็ดแนวนะครับเนาะ โอ้เทคานเทคานอมเสานะครับ เทคานอมเสา <coughs> นะครับมันก็สิได้ ยากแต่ส่วนนี้จักหน่อยนะครับ เพราะว่าส่วนออกไปพุ่นก็สิบ่ได้ยากปานใดนะครับ เพราะว่าต้องเร่งรีบนะครับ เร่งรีบออกเพราะว่า ฝั่งทางพุ่นเพิ่นก็สิได้หว่านข้าวนะครับเพิ่นสิหว่านข้าวแล้ว นะครับเพราะว่ามันก็ถึงหน้า เฮ็ดนาแล้วนะครับเนาะถึงหน้าเฮ็ดนาแล้ว อืม มื้อนี้เพิ่นก็ได้ตั้งเสาเพิ่นก็สิได้เทคานนะครับ เทคานก็ เทคานแล้วก็ถือว่า เอาแผ่น แผ่นมาก็มามาติดเลยนะครับง่ายๆเนาะครับเนาะว่าแต่ ว่าแต่ เราตั้งให้มันพอดีกับแผ่นความยาวของแผ่นนะครับความยาวของแผ่นให้มันได้พอดีพอดีก็บ่ได้ตัดนะครับถ้าเราตั้งบ่นี่มันก็ต้องได้ตัดนะครับ มันต้องได้ตัด เนี่ยครับ โอ้เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบสำสำเร็จเนาะครับเนาะ เฮ็ดแบบสำเร็จ เสาก็เสา เสาสำเร็จหล่อมาว่าซั่นเถาะ เนี่ยครับเอามาตั้งมาตั้งก็เทคานอม ผ่าคีบนะครับนี่ผ่าคีบ ที่แผ่นปูนนะครับผ่าคีบแผ่นปูนแล้วก็เท คานอม คือว่าต้องแน่นแน่นอนนะครับต้องแน่นแน่นอน นี่เนาะครับเนาะ ช่างเพิ่นก็อู้หลายคนนะครับช่างเพิ่นก็ดี เพราะว่า <coughs> เฮ็ดอันนี้เป็นทีมงานเดียวกันหรือบ่ผมก็บ่ทันได้ถามเขาเจ้านะครับเนาะที่เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดโดมนะครับเฮ็ดโดมเพิ่นสิเฮ็ดโดมแบบว่า เต็มเดินเลยนี่นะครับเต็มเดิน โดมบัก ใหญ่แต่ว่า โดมมื้อนี้ก็พูนดินยังบ่ทันแล้วนะครับอยู่ <coughs> พู้นล่ะที่เพิ่นซื้อใหม่สิบสามไร่ยังคูนดินอยู่ครับดินประมาณ สี่พันรถครับยังคูนบ่ทันบ่ทันเต็มมันดอก เนี่ยเพิ่นยังคูนอยู่ คุมื้อนี้ นะครับเนาะนี่ ทางด้านนี้ก็แต่เสา เสานี่ยาวสูงอยู่ประมาณเก้าเมตรนะครับประมาณเก้าเมตร ก็สิสูงกว่า สูงกว่าอันนี้หลายเติบอยู่ครับสิสูงกว่า ออฟฟิศ ประมาณสองเมตรอยู่ครับ เพราะว่าเฮ็ดเฟืองเข้ามาพี้เนาะครับเนาะเฮ็ด แบบว่าให้หลังคาตกมาพี้นะครับบ่แม่นแบบ อันนี้ครับ อืม นะครับ ตอนนี้ก็ช่างเพิ่นใกล้สิได้พักเที่ยงแล้วนะครับเนาะ ช่างเพิ่นใกล้สิพักเที่ยงแล้ว นี่ครับช่างเพิ่นก็ ต้องได้เร่งเนาะครับเนาะเร่งให้มันแล้วฝ่าย ทั้งพี่ล่ะครับทั้งรั้ว นะครับต้องเร่งทั้งพี่ก่อนนะครับ อืม ทางด้านสิเอาผ้ามาจั่งใดผมว่า อืมท่อน้ำนี่ก็ดี อืม สร้างทีมงานสร้าง เพิ่นก็หลายหลายแผนกนะครับเนาะ ทั้ง <coughs> ด้านนี้ก็ เฮ็ดโดมนะครับ เฮ็ดโดม เพราะว่าได้ไปเช่าเขาอีกนะครับมื้อแลง โอ้มื้ออื่นนี่ก็อยู่พู้นล่ะครับห้วยซันรีสอร์ทนะครับก็เช่าเขาอีกคือเก่านะครับซ้ำ อันนี้ ซ้ำตัวนี้แล้วมันเถาะสิเอาแบกเอาเขามาพี้ซะก่อนนะครับ แบกเอาเขามาพี้ซะก่อน <coughs> โอ้นี่แหละครับความยาวของอัน ช่วงนี้ <coughs> ตัวนี้คือตัวยั่วนะครับ ตัวยั่ว ความสูง ความสูงของเสานี่ก็อยู่เก้าเมตรครับเก้าเมตร บ่รู้ว่าสิสูงเกินออฟฟิศไปหลายปานใดนะครับ คือสิสูงเกินไปหลายเติบเพราะว่า เพราะว่าเสานี่เอาตั้งนะครับเอาเสาตั้ง เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังสิ เฮ็ดฐาน เฮ็ดฐานจับจับเสาว่าซั่นเถาะ ฝังโอ้ เอาฝังตัวนี้ อืม อือๆ ตัวนี้เพิ่นสิก็สิเท เทอั่นปูนอัดลงนี่ <coughs> อืม เจาะนะครับเจาะเจาะแต่ว่า มันก็บ่หนาปานใดดอก <coughs> อืม แล้วก็สิเทปูนเข้าอัดนี่ให้มันเต็มมันเนาะ เทอัดนี่ก็สิเอาเสา เสามาจับใส่ใส่ริมใส่ ครับ โอ้ฝั่งนี้เพิ่น เฮ็ดแล้วเบิดแล้วครับนี่ เฮ็ดเสาแล้วเบิดแล้วฝั่งนี้ ครับ ฮะ
เดี๋ยวครับ
สร้างหน่อยครับอา
สวัสดีครับเอฟ ซี ลูกทิศจากคอฟิแลนด์ครับผม
ครับผม
เร็วเนาะเขาเดี๋ยวเนาะ
ก็ เพิ่นกำลังตั้งเสาเนาะฝ่ายทางนั้นเนาะ
แมนแมนเขากำแพงเนี่ยกำแพงจริงที่เรามาเนี่ยนี่คือกำแพงจริงนะครับ
อืม อา ตัวนี้ก็สิเป็นตัวตัวกำแพงนะ
กำแพงจริงเลย ครับที่เสร็จไปก็คือกำแพงกั้นดิน
อา
นี่คือกำแพงจริง
ตัวตัวพื้นมันบางก็
แมน
<coughs> เทคานโอมเสาแล้วก็ใส่
แมน ใส่แผ่น
แบบว่าแผ่น
แมนปกติเลย
ก็ ปกติบ่บ่บ่โดนนะครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเฮ็ดเร็วครับฟัง
อันทีมงานเดียวกันอยู่บ่ครับอัน
ฮะ
คนละทีมงานบ่
อันนี้คนละทีมงาน
โอ้
อันนี้โดมเนี่ยคือทีมงานทีมงานที่เคยเฮ็ดอยู่บ้านตอนนี้ลุยตัว
โอ
อันนี้นี่นี่ลุยผู้จัดการนี่ลุยแนะนำมา
้ โอ
ปันไว้ไงประเทศไว้ไงประเทศดีมาตรฐานสินะก็เลยแนะนำมาเฮ็ดตรงนี้เฮ็ดโดมชั่วคราวของเราเพื่อไว้ให้ไลฟ์สดก่อน
้ เออ เออ ว่า
แมน
ซ้ำมันหน้าฝนเนาะคันเฮ็ดตัวพุ่นมันก็โครงการใหญ่มันสิบ่แล้วง่ายนะครับ
แมนแมน แมน หน้าฝน เผื่อว่าโดมโดมจริงเราเสร็จวันนี้เขาจะมุนไว้จอดรถเสร็จแล้วลุง
เออ
ครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
ตัวนี้เฮ็ดไว้เพื่อหน้าฝนซะก่อนนะครับ
แมน
เพราะว่า โดมโตสิบสามไร่นั่น ก็ย้านบ่ ย้านบ่แล้วง่ายนะครับถมดินยังบ่ทันแล้วครับ สี่พัน รถยังบ่ทันแล้ว ยังยังอีกยังอีกหลาย
นี่อีกไร
แม่นบ่ สี่พัน รถเนาะ
นี่อีกไรนี่อีกไร
เออยังอีกประมาณพันกว่ารถแต่ว่าดินมันสิอึดแล้วหน้านี่ เพราะว่าน้ำท่วมฮะ นี่ครับ ประมาณจักเสาครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าเสาครับ นี่ล่ะก็ตกอยู่ประมาณฮอดนี่ครับ ตกอยู่ประมาณฮอด <coughs> ฮอดนี่ล่ะครับเพิ่นก็สิได้ ตัวนี้เพิ่นก็สิได้เท เทหลุมเนาะครับเนาะเทหลุม เทอันนี้ลงไปก็ เป็นหัวแบบว่าเว้าง่ายๆว่าหัวเสานะครับนี่ หัวเสาโอ้ออกน้ำครับนี่ ออกน้ำเลยเนาะขุด มันจะเป็นออกน้ำมันดอก นี่ครับ เออ นี่ครับสร้างกันกำลัง อันนี้เนาะครับเนาะ มาพาแบบว่าพาพามาขีบเลยนะครับพามาขีบเลย ก็คือสิบ่ เพพาขีบขีบแล้วก็ตั้งดิ่งเสาให้มันตรงกันเถาะ เพิ่นก็สิได้เฮ็ดคานอุ้มไว้ เพิ่นก็สิได้เฮ็ดคานอุ้มไว้นะครับ โต๊ะหัวเสานี่ ตรงหัวเสานี่คานก็สิอมโผล่ขึ้นมานะครับนี่ นี่ตรงหัวเสาตัวนี้เสาเสาพื้นมันนี่ครับ
ทางเฮาเทแล้วก็
นี่ครับลุงทิศก็ได้ถ่ายนะครับ นายช่างเพิ่นได้เฮ็ดกำแพงนะครับเนาะเอ้า เป็นทรงแนวนี้วะ เป็นทรงบ่เป็นตาอยู่ครับ เป็นเป๋ๆบัดหนึ่งเนาะ ได้ถ่ายกำแพง ให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดแนวใดนะครับ ก็ได้เฮ็ดได้เอาแบบว่าเสาสำเร็จแผ่นสำเร็จนะครับมาก็ ก็จะ เทคานห่มนะครับนี่ก็สิ แผ่น แผ่นเอาเข้าเลยคันเอาเฮ็ดพอดีก็สิได้เฮ็ดรวดเร็วนะครับเนาะคันบ่ได้ตัดแผ่นมันนะครับ นี่ครับ เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดแล้ว ครับเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ